คืออ่าประสบการณ์ตรงที่ว่า อ่าทุกเรื่องถ้าเราไม่ ไม่กล้าลองนะครับ ถ้าไม่กล้าลอง ไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าเสี่ยง อ่ายกตัวอย่าง แม่ผมเองนี่ก็อายุ แปดสิบสามนะครับ วันนี้จริงๆนะอยากอยากมาเจอที่นี่ด้วย แต่ว่า ผมเองก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเพิ่งมาครั้งแรกก็ ไม่ได้เข้ามาสัมผัสในบริเวณตรงนี้ทีนะครับ จริงๆในเคสตอนนั้นก็กินกินหยุดหยุดนะครับ กินกินหยุดหยุดอยู่ กินมั่งหยุดมั่งผมเองก็ ก็เฉยๆนะฟังมาดีอย่างโน้นดีอย่างนี้แนะนำผมก็ ฟังไว้ แต่สุดท้ายวันนั้น มันถึงเวลาจำเป็นจริง ๆ นะครับ เพราะไปตรวจนะครับ ผมก็พาแม่ไปตรวจตลอดนะครับ ที่โรงพยาบาลกระปอง อ่าเข้าข่ายในเคสที่ว่า ต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลตะกั่วป่านะครับ ยันยาว อ่าวัดดวงว่าจะเข้าขั้นที่จะฟอกไต นะครับ เข้าขั้นเข้าข่ายที่ว่าอยู่ในระดับสาม สี่ นะครับ เพราะ สัมผัสนะครับ ผมเองก็พาแม่ไป ตรวจที่ตะกั่วป่านะครับ ครั้งแรก ก็ไปครั้งแรก ก่อนก่อนจะหมอนัดนะครับไอ้ คือไปที่ตะกั่วป่าแล้วใช่ไหมครับ ครั้งแรกหมอก็ให้ยาคือ เต็มคาราเบลเลยครับ คือว่าเป็นหอบเลยครับนะ เป็นหอบ แม่เองก็ตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจโทรหาพี่พร พี่พรนะครับ ตัดสินใจกินยาหยงเหยิงที่ว่า ว่าสรรพคุณยังไงผมก็แค่ฟังแต่ว่าลองดูนะครับ เพื่อ เพื่อ ก็เราไม่มีอะไรเสี่ยงนะครับ ว่าเป็นไม้สุดท้ายนะครับนะ ก็ลองทานดู แม่ผมก็ทานระยะเดือนแรกก็ประมาณสองขวดนะครับทำตามคำแนะนำของ อ่าพี่เลี้ยงนะครับ พี่กุ้งพี่พรที่ไปติดตามกันช่วงนั้นนะครับ ก็ระยะประมาณเดือนแรกหลังจากทานยาไปครับ ผมเป็นคนพาแม่ไปตะกั่วป่ายันยาว ก็เข้าพบหมอที่เฉพาะทางโดยตรงนะ หมอที่ยันยาวนะครับ ก็เดือนแรกเข้าไปรอบแรกที่ว่าหลังจากทานยาแล้วใช่ไหมครับ ทานยาหยงเหยิงแล้วนะครับ ก็ผลเลือดนะครับ อ่า รอบแรกค่าไตนะครับ จากที่ โรงพยาบาลกระป๋องว่าเข้าเข้าข่ายที่จะฟอกนะครับ ต้องมีโอกาสฟอกไตก็เข้าข่ายอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับหนึ่ง ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ที่ดีนะครับ พออีกนัดครั้งแรกนะครับก็นัดที่สอง สองเดือน สองเดือนครั้งนะครับ ไปรอบที่สอง สองเดือนครั้ง จากที่ว่าค่าไตกลับมาวันนั้น ความรู้สึกของอ่า ของคนเป็นลูกใช่ไหมครับ คือคือได้เห็นได้ชัดเลยว่า คุณแม่เองก็มีแรงบันดาลใจ คือคนเราถ้ามันท้อแท้ใช่ไหมครับมันรู้สึกแย่นะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าแกมีกำลังใจเห็นไหม กำลังใจตัวเองรู้สึกมีความมั่นใจในตัวยามากขึ้น ก็พยายามปุ๊บแกก็ทานต่อเนื่องมาเลย ทานต่อเนื่องตลอดช่วงนั้น ประมาณสี่ขวดนะครับ ติดติดตามก็ทานต่อเนื่อง ผมเองก็สังเกตอยู่ตลอดนะครับ พอรอบที่หลังนัดไปอีก ประมาณสาม สามเดือนหนึ่งสองสามใช่ไหมครับสามเดือน พอสามเดือนปุ๊บ หมอบอกว่าคุณยาย อ่าคุณยาย ตอนนี้คุณยายอยู่ในเกณฑ์ที่ ทรงตัวนะครับ เพราะว่าอายุนี้ความเสื่อมมันก็ไปตามวัยนะครับ ค่าของไตแต่ทุกอย่างคือ เหมือนที่พี่กุ้งบอกตั้งแต่แรกๆว่าอารมณ์อาหารอาการพวกนี้คือมันเป็นปัจจัยหลักสำคัญนะครับ ในการที่ว่าเราจะควบคุมด้วยที่ที่เราจะสามารถทานยาให้ตรงกับประสิทธิภาพนะครับ ก็ แม่ผมก็ทำตามทุกทุกเรื่องนะครับ ก็รู้สึกว่า ทุกวันวันนี้นะครับ จาก ที่ทานยาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกวัน วันนี้สองครั้งที่สองครั้งนี้เกือบหกเดือนนะครับสามเดือนนัดครั้ง สามเดือนนัดครั้งนะครับสามเดือนจะนัดครั้ง ก็ ผลที่ออกมาเป็นที่น่าภูมิใจมากนะครับ ผลที่ออกมาหมอว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ